สวัสดีครับ พบกับผมช่อง ok man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีฟิกเกอร์หรือโมเดลมวยปล้ำมารีวิวนะครับผมซึ่งเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมไม่รู้จักชื่อมันจริงๆนะครับตัวนี้ เรามาดูรายละเอียดกันเลย เรามาดูรายละเอียดของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้สั่งมาจาก lazada นะครับ เป็นเวลานานแล้วนะ เพิ่งได้จับมารีวิวนะครับผม ดูใบหน้าครับ ใบหน้าก็จะทาสีขาวมาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เสื้อลายแมงป่องอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันเหมือนกันนะ สามารถเอาปืนมาเล่นด้วยกันได้เลยนะ มาดูจุดขยับดีกว่า จุดขยับหัวก็จะหมุนได้ 360 องศานะครับผม ก้มได้ประมาณนี้ เงยประมาณนี้นะครับ สุดแล้ว แล้วก็แขนนะครับกางได้ แล้วก็หมุนได้ 360 องศาเหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณไบเซปก็จะไม่มีข้อต่อนะครับผม จะมีตรงนี้ก็จะสามารถหมุนได้นะ แล้วก็งอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ข้อมือก็หมุนได้ประมาณนี้ ขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็หมุนได้ครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนของลำตัวก็สามารถหมุนได้ครับ 360 องศานะ จุดขยับแน่นครับ ไม่หลวมเลย แล้วก็ขาก็ยกขึ้นได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปข้างหลังได้เยอะเลยนะครับผม งอขาขึ้นได้ประมาณนี้เลยนี่แล้วก็ตรงแข้งก็หมุนได้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็งอขึ้นได้แบบนี้ แล้วก็ลงข้างล่างได้แบบนี้ ต่อไปเรามาดูรอบตัวกันดีกว่า เรามาดูรอบตัวของโมเดลตัวนี้กันนะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ในราคาแค่ 150 กว่าบาทนะครับผมรวมส่งนะ ใน lazada ก็จะประมาณราคาที่ยังไม่รวมส่งก็ประมาณ 120 นะฮะ 120 119 บาทประมาณนี้นะ แต่ว่ามันไม่มี choice ให้เลือกว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับ มันจะสุ่มมาให้เรานะครับ บางทีก็ได้ตัวซ้ำนะ แต่ผมก็ได้ตัวซ้ำนะครับ เป็นตัวนี้แหละครับ อีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้หยิบมานะ เรามาดูความสูงกันดีกว่า ความสูงของตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ17 เซนนะครับผม 17 เซนพอดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นงานสเกล1ต่อ10นะครับผม ถ้าเป็นความสูงประมาณนี้นะ ถ้า1ต่อ6น่าจะ 12 เซนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอ bye bye เพียงเท่านี้ เฮโย